2-2 สีเขียวได้แต้มครับ สีเขียวได้แต้มครับ 5-2 เขียวได้แต้มครับ 6-2 ลูกออกนะครับลูกออก สีขาวได้แต้มครับ
นั่นแหละ ถ้ามือเขาไปทางไหนแปลว่าด้านนั้นแหละได้แต้ม
รอฟัง
ไม่เป็นไร
8-3
น้ำอุ่น น้ำอุ่นไปหาครูปุ่นบ้านพักบอกว่าครูมิ้นให้มาถามว่ามีริบบิ้นเหลือไหมคะ
9-4 สีเขียวได้แต้มครับ 4 รอฟังสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับเดี๋ยวส่งไปครับ
แม่อื่นคะ
6-11
<laughs> น้องหญิงเอ้
เขียวได้แต้มครับ
ยเนาะ
ได้11ละ สีเขียวได้ตั้งเอ็ดอะ สีเขียวอะได้11
เราฟังสัญญาณนกหวีดต่อ12
อันนี้วอลเลย์บอลของประถมนะคะ น้องตัวเล็กอยู่นะคะ <laughs> เสิร์ฟบ่ไหวนะคะ ยังตัวเล็กอยู่นะคะ ยังตัวเล็กอยู่นะคะ
นักกีฬาหลังเส้นเลยนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ
นุ
ติดอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งอะ
14-8ลงนะครับ
เพราะเขาอยู่มุมที่บังนะคะ อดเอา <laughs>
9-15 10-15
ล้นล้น <laughs>
ไม่ไรมีนะ ทีมเราใกล้จะ แซงเขาได้แล้วดิ ทีมเราได้
11-15
แต่ 11แล้ว ของใคร เรานี่แหละได้11ขอหน่อย พี่ปิ่นสุดยอด Amazing
12-15
12-15วิ่ง3แต้ม โดนพี่ฟ้าอีกแล้ว
นักกีฬาแชร์บอลหญิงมัธยมครับไปที่สนามได้เลยครับสีเขียวครับถ้าได้ยินแล้ว
อะไรวะ อีก พี่มะนาว พี่มะนาวอยู่สีอะไร มีนาปะแข่งกัน ไปด้วยรองเท้าไปเลยเราไปไกลถึงคนนั้นชนะไม่เอาวิ่งดีกว่า มันนี้ก็ไม่ไหว พวกเรา
ไปแล้วนะครับเหลือแต่โค้ชนะครับเหลือโค้ช
บ้านดานของเรา เธออยู่ทางนั้นเนาะ
17-12
ต่อไปนางอุ่นคนที่สองไม่เอาใหม่ก่อนเลยมึงป่ะ
13-17 18-13 10 ต่อ 13
<laughs> หมดแรง หมดแรง บ่รอด
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สีขาวได้แต้มครับ 13 ต่อ 22 ต่อ 22 15 ต่อ 22
<laughs> หมดแรงแล้ว
5 24
ไปเลยนะ ยาสีส้ม
ปฐมชัย หัวหน้าทีมนะครับ มาเอาใบลงทะเบียนรายชื่อนะครับ